สวัสดีค่ะ วันนี้แวะ Lidl ได้ฟักทองมาสองพันธุ์ค่ะสองสายพันธุ์แบบสีเขียวนี่ได้มาสองลูก ชื่อพันธุ์ซมบราพันธุ์อันนี้ซมบรา ส่วนอันนี้เป็นพันธุ์มินิมุสคาร์ดค่ะมินิมุสคาร์ด อันนี้ผิวเขาเหมือนของเหมือนพันธุ์บัตเตอร์นัทแต่ทรงมันคนละแบบเนาะ บัตเตอร์นัทมีคนบอกว่าเนื้อเหนียวดีค่ะ แต่ยายเคยกินครั้งหนึ่งไม่ถูกใจอ่ะ ก็เลย มันไม่เหนียว หรือเราอาจจะเป็นบางลูกหรือเปล่าไม่รู้นะ สีเขาจะแบบนี้เลยเพียงแต่คนละทรงเนาะบัตเตอร์นัทแต่อันนี้มินิมุสคาร์ดเดี๋ยวจะเอามานึ่งชิมดูว่ามันเป็นยังไง แต่สีเขียวเนี่ยเหมือนพันธุ์ Crown Prince ทรงเดียวกันเลยค่ะ Crown Prince นะเหนียวดีมาก แต่ช่วงนี้ยังไม่มีขายค่ะ แถวบ้านนะยังไม่มีขายที่อื่นเขาก็คงจะมีขายกันตรึมแล้วแหละ บ้านยายก็อย่างว่าแหละเนาะมันไม่ค่อยจะมีอะไรเยอะแยะเหมือนที่อื่นเขาสักเท่าไหร่อ่ะอ๋อแต่ดูเนื้อมันไม่น่าจะเหนียวเลยค่ะ อันนี้ไม่น่าเหนียวเลย นี่ค่ะมินิมุสคาร์ดแต่ซมบราเนี่ยถ้าจะเหนียวอยู่ค่ะ อันนี้เนาะชอบนึ่งกินเล่นค่ะ เดี๋ยวถ้าเหนียวก็เอาไว้แกงลาวด้วย แต่ไออันเนี้ยดีที่ซื้อมาลูกเดียวเม็ดเขาก็เอาเนาะหนึ่งค่ะ อันนี้เม็ดของมินิมุสคาร์ดค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเม็ดของซมบราซมบราไม่เหมือนกัน หรือว่าตัวนี้เขาจะยังอ่อนอยู่หรือเปล่าไม่รู้ แต่ดูจากเม็ดแล้วเหมือนเขาจะแก่แล้วล่ะค่ะ เหมือนแก่แล้วเนาะคงไม่ใช่พันธุ์ที่เราต้องการ มันดูไม่น่าจะเหนียวเลยค่ะ เดี๋ยวเอามานึ่งดูค่ะ แล้วจะเป็นยังไง ดูว่าจะเป็นยังไงเนาะเห็นเหนียวเหนียวงี้อยากกินฟักทองแกงบวชเลยค่ะ <laughs> ฟักทองแกงบวชเหนียวแน่แหละ คิดว่าเหนียวแน่นอนแหละ ส่วนอันนี้ถ้าไม่เหนียวก็ อาจจะเก็บไว้แกงเลียงค่ะแกงเลียงเราไม่จำเป็นต้องเอาเนื้อเหนียวก็ได้นะแต่เนื้อเขาเยอะมากค่ะเนื้อหนาดีจังเลย แต่เหมือนไม่ เหมือนน้ำน้ำไงไม่รู้ เอาไว้แกงเลียงดีกว่าค่ะ เนี่ยเวลาหั่นไปอย่างเงี้ยมัน เหมือนเขาจะกรอบๆเลยไม่เหมือนจะเหนียวไม่เหมือนตอนหั่นแบบนี้เนาะไอ้ตัวเนี้ย หั่นไปแล้วมันจะ ความรู้สึกมันต่างกันเลยค่ะ ดีแหละซื้อมาลูกเดียว หั่นชึบชึบเหมือนหั่นแอปเปิลเลย บางๆอย่างนั้นอ่ะ กรอบๆอย่างนั้นอ่ะ มากินอันนี้ของเราต่อดีกว่า นี่ นึ่งกินเล่นนะคะเนี่ย จะนึ่งทั้งเปลือกนี้แหละค่ะ วิตามินมันมาอยู่ตรงเปลือกเนาะ <laughs> จริงเท็จแค่ไหนไม่รู้แหละแต่ก็ชอบทั้งเปลือก มือก็เดี้ยง มือเดี้ยงทำอะไรก็ไม่สะดวกเลย ล้างมือเดียว <laughs> ล้างมือเดียว เดี๋ยวเอาแปรงขัดดีกว่า เอาแปรงขัดดีกว่า แปรงทำเห็ดนะคะเนี่ย แปรงทำเห็ด เดี๋ยวล้างสองน้ำก็พอค่ะ สองน้ำก็พอจ้า พอแล้ว เอาไปนึ่งเลยค่ะ 15 นาทีคิดว่าน่าจะพอแหละ สัก 10 ถึง 15 นาทีค่ะ เดี๋ยวจะลองดูเนาะ สุกแล้วค่ะ สุกแล้วอุ้ย อันนี้รู้สึกจะนิ่มเร็วกว่าตัวนี้นะเนี่ย เดี๋ยวชิมเลยค่ะ อุ้ยร้อนร้อนร้อน อันนี้มันดีมากเลยค่ะไอ้ลูกเขียวๆอะนะ ลูกเขียวเดี๋ยวดูลูกเหลืองก่อนลูกเหลืองคิดอยู่แล้วแหละว่ามันไม่มันแน่เลยนะดูเนื้อก็รู้ อันนี้เอาไว้ทำแกงลาวดีกว่า เปลือกก็ดูเหมือนจะเหนียวด้วยค่ะ ไม่แซ่บเลยเนื้อก็เปลือกก็เหนียว เนื้อก็ไม่แซ่บ เหนียวจังนะเหนียวเหนียวเหนียว แต่อันนี้อร่อยเนื้อนี่อร่อยค่ะ เดี๋ยวดูชื่อใหม่ก่อน <coughs> ส้มบราค่ะส้มบรา สีเขียวเนี่ยนะ รสชาติเดียวกับไอ้ Crown Prince เลยค่ะ Crown Prince เนื้อเขาจะเหนียวเหนียว มีอีกชื่อหนึ่งSweet Mama อันเดียวกันเลยค่ะ รสชาติเดียวกันเลย อันนี้นะคะแนะนำค่ะ ยายแนะนำเลยลูกเขียวนี่ค่ะ ตกลงพันธุ์ที่โดนใจที่สุดก็คือพันธุ์ซมบราค่ะ ลูกสีเขียวเนาะ แล้วพันธุ์นี้ที่มีหน้าตาเหมือนกันเลยค่ะ เพียงแต่คนละชื่อก็คือความอร่อยเหมือนกันหวานมันอร่อยมากค่ะ ก็คือพันธุ์ Sweet Mama แล้วก็พันธุ์ Crown Prince ค่ะ เท่าที่ยายรู้จักมาเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ